ว้าวที่ที่ไหนกันครับเนี่ย อันละครับก็สวัสดีทุกคนสวัสดีผมผมโบทุกคนซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม City Thailand ก็คือจะมาในธีมในการรีวิวของคนไทย ซึ่งมีธีมฮาโลวีนทุกคนโอเคครับ City Thailand ก็ได้ร่วมการทำธีมฮาโลวีนขึ้นมาทุกคนอ่ะอย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดคือ มันจะแบบพื้นหญ้าพื้นหญ้าของฮาโลวีนต้องเป็นแบบสีแบบออกเหลืองๆประมาณนี้ทุกคน แล้วก็มีแม่มดขาย Halloween broom คือไม้กวาดไม้กวาดแบบไม้กวาดแบบรอได้ประมาณนั้นเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นะโอเคแล้วก็นี่เป็นที่ผมรีวิวรอบแรกคือแบบมูลค่าสามหมื่นพัน Robux ทุกคนโอเคเยอะมากทุกคน ผมยังไม่ได้ไปดูตรงไหนทุกคนก็คือผมยังขี่ไม้กวาดวนอยู่แถวนี้ทุกคนเพราะว่าผมผมยังไม่ได้ไปไหนนะ ก็เลยจะมารีวิวด้วยกันทุกคนครับไปเลยครับ เราควรไปฝั่ง ฝั่งนู้นก่อน teleport แล้วก็ค่อยไล่ๆมาเรื่อยๆโอเคประมาณนั้นไปดูในวัดทุกคนในวัดที่จะมีผีไหม ถ้ามีผีนี่แบบโอ้สุดยอดเลยเนี่ยโอเคครับอ่าเป็นเงินบริจาคว้าวค่าบริจาค บริจาคเข้าไปโอเคพันสิบอะ หลวงพ่อเข้าไปดิครับ พ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อ อ้าว เอฟ ซี อ่ะน้องสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณ แตงครับแตงแล้ว รู้สึกว่าไม่มีอะไรทุกคนไปฝั่งครับไป ทุกคนเมื่อเราไล่มาใช่ปะก็จะเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะไม่มีอะไรมากอ่ะไปเลยเหรอคนระหว่างทางจะมีฟักทองไว้สำหรับปอกกินมานั้นหยอกหยอกหยอกทุกคน ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับไป แล้วก็มีมีเชอรี่ใบ ไอ้ตรงนี้เขาไม่ต้องจ่ายพันพันกว่าเพื่อซื้อเพื่อเข้าไปใช่ปะ เข้าฟรีเข้าฟรีเอาดีเลยอ่ะ เรื่องขนาดเข้าฟรีเนี่ยโอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นอารมณ์โล่งไปครับโอ้เกือบล่วงไปละ เพราะถ้าล่วงไปก็ยังไม่ใช่อะไรทุกคนอ่ะ อ่ะไม่มีอะไรเนาะอุ้ย ตัวนี้เป็นอะไรเข้ามาไม่ Easter egg อ่ะลงไปสิ ตอนนั้นว่ามี Easter egg อยู่ไงไงเจอแล้วตอนนั้นไปเจอว่าเขากำลังทำไม่อยู่ นี่นี่โอ้ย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 ติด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 อันนี้ตัวทีหนึ่งอ่ะก็เป็นแบบตะเกียงวิเศษทุกคนอ่ะเมื่อกี้เราเมื่อก่อนทุกคนผมได้ลองมาใช่ปะ มันจะมีบั๊กนี่ไง ไม่ใช่บั๊กดิ มันเขาจะตั้งใจ มันคือใครอ่ะคนนี้คือใคร มันแบบขาดอากาศหายใจปะเออเหมือนนักประดาน้ำ สงสารเขานะครับที่เขาที่เขาแบบไม่มีชีวิตต่อแล้วครับ สงสารเขานะครับ อันนี้แบบประตูเลย นี่นี่ไงนี่ไง มันคือแบบประตูทุกคนอะ ว้าวที่ที่ไหนกันครับเนี่ยเอ้ยแต่ผมคิดว่ามันเหมือนเจมเหมือนเขาจะตั้งใจทำอย่างนี้ขึ้นมาทุกคน ไม่ได้ตั้งใจเป็นบั๊กหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเขาน่าตั้งใจทำอย่างนี้ทุกคน แล้วมันก็จะมีเรือตรงนี้เห็นไหม มองว่าเราอยู่ใต้ไอ City Thailand ทุกคนครับโอเคครับสำหรับคลิปในการรีวิวเกี่ยวกับฮาโลวีนทุกคน ขอทิ้งตรงนี้ถ้าใครอยากจะเล่นในแบบของ City Thailand ทุกคน ก็ขอจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน ถ้าใครครับมีเกี่ยวกับอะไรนะ map ที่ได้แต่งเกี่ยวกับเป็นฮาโลวีนนะและอยากให้ผมไปรีวิวทุกคน บอกผมมาได้เดี๋ยวผมจะไปรีวิวทันทีเลยนะครับถ้าจากคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า